สวัสดีครับ ช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ โอ้ย ตอนนี้กำลังหลายเด้อครับนี่ กำลังใหญ่ครับพี่ พี่เห็นบ่ เห็ดเผิ้งขมเด้อครับนี่ นี่ครับ อักเอาผู้เดียวเลยครับ แขนๆ เลย มื้อนี้ พุ้นครับ พุ้นซุมหนึ่งพันได้เกิดก็มีครับ พุ้น เป็นหัวน้อยๆ เห็นบ่ นั่น บ่เอาแล้วครับ น้อย น้อยโพด หาแต่ซุมใหญ่ๆ นี่ครับ ผมได้ พุ้น เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ ครับ หาไปเรื่อยๆ ผมบ่ใช้วิธีเคลียร์นะครับ เหลียวหาเลย มันสิอยู่เป็นหมู่ เป็นหมู่ดอกครับ เทื่อละหม่องละสองสามดอก โอ้โห เหลียวมาเห็นครับ บ่ต้องห่วงครับ เอฟซี เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย ดอก รออีกจักมื้ออื่นเช้าเด้อครับ โอ้ย บักอย่างนั้นเลยอะ ผมว่านี่ พุ้น ดอกหนึ่งอยู่ทางในพุ้น ผมก็ต้องถางป่าเข้าไป ผมสิไปลุยป่าหนามจักหน่อย นี่ครับนี่ เอ้า <laughs> อันหนึ่งอยู่ทางหน้าครับ เดี๋ยวบ่เห็นนี่ โอ้ย ได้สิเหยียบ หน่อยได้ก็ได้นี่ครับ ก็บ่ถือว่าน้อยเนาะ ส่ำนิ้วหนึ่ง ส่ำนิ้วมือผมละไป พุ้นครับ อันหนึ่งอยู่ทางในพุ้น พุ้น เห็นบ่ครับนี่ โอ้ มีอีกครับ มีอีกหลาย โอ้ย ผมไปตั้งกล้องไว้ อึ อึ หนามปักโทรศัพท์นะครับ ถอย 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 เฮา ระวังเหยียบเห็ดนะครับ เห็ดหลายครับ บ่ทันมีคนรู้นะครับ ตอนนี้มีแต่แม่ แม่ลาวมาเก็บไปแล้วชุดหนึ่งแล้ว ต่อไปก็จะเป็นผมมาเก็บนะครับ หนามปักหมวกครับ โอ้ ได้อีกแล้วครับนี่ อยู่ต้นหนาครับ อยู่ต้นหนา หม่องละสี่ห้าดอกเลยนะครับนี่ โอ้ย ผมก็กลัวเนาะ โอ้ หนามหลายครับ หนามหลาย ตัวที่ได้นะครับ ธรรมดาเลยครับ หาเห็ดนี่ นี่ครับ พู้นนะ เอา หาต่อครับ ไปหาต่อ เดี๋ยวไปจั่งซี้ก็สิเหลียวเห็นเลยนะครับ เป็นดอกสีม่วงๆ นะครับ หัวมัน คันผู้เฒ่าเพิ่นตาบ่ค่อยดีแหน่ เพิ่นก็สิเคลียร์เคลียร์ คันเฮาเคลียร์มันก็บ่เกิดอีกเด้อครับ ผมก็ต้องบ่เคลียร์เด้อครับ อันนี้ก็เมีย ไป มีบ่ล่ะ นี่ครับ ย่างหานำหมู่นี่นะครับ ถ้าเบิ่งมื้อแลง ดีบ่ดีก็มีคนมาไต่แท้ครับ คันมีคนรู้เด้อครับนี่ พู้น โอ้โห ต้มสักสองสามน้ำเลยครับ บ่ขมเลย สิจืดเลยครับ เอาครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ ฝากเบิ่งคลิปบ่โฆษณาให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ เดี๋ยวไปตามล่าต่อครับ ไปตามล่าต่อ